ทัวร์ไหนคะ
นะ
จะไปทัวร์ไหนคะ
ก็วันนี้
วันนี้คนเมา
จะพาพี่แมนนะครับ
คนเมาครับ คนเมา
พาพี่แมนคนเมานะครับ
ไปขาหมาตัวน้องหันไป
เออ
กับ กำนันบินนะครับ คนเมาเหมือนกันนะครับ เมาตลอดนะฮะ
อ่า
ก็วันนี้จะพาไปทัวร์ที่นครนายกนะครับ แถวน้ำตกนะครับ
อ่า
แถวนี้
อ่า
หลังจากเสร็จงานประกวดนะฮะสนุกสนานกันมากนะครับ
อืม
เราก็ผ่อนคลายกันนิดนึงนะครับ
เออ
ก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
คนเมากุญแจไปไหนแล้วครับ
เอา
เอามันขี่ได้อีหลีติ
ที่ไหน
เอาคือวางซั่น
ก็ให้ขี่
วันนี้ที่นครนายก
ครับ
นิลนีฟาร์มเอาตัวไหนมาเนี่ย
ก็วันนี้จะมีคิงคองครับ
อ่า
อาจจะมี9 ล้าน
ครับ
แล้วก็ของสบสาซิตี้
ครับ
จะมีดอกลัก
อืม
อืม
แล้วก็น้องสาวเจ้าคิงคองมาประกวดวันนี้
ครับผม
ได้ที่4ครับวันนี้
เต็ม
น้องแม่
เบาๆ
ที่เต็มที่ครับ
ไปประกวดว่าน้องแม่
14 เดือนครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องติดตามนิลนีฟาร์ม
ใช่ครับ
แล้วท่านกำนันล่ะครับท่าน
ท่านกำนัน
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง ขายเสื้อเห็นขายอุตลุดเลย
ขายดีปันแจกฟรีครับ
ก้มหน้าก้มตา
ขายดีปันแจกฟรีครับ
ขายดี นี่ละนี่ขายเสื้อวันนี้ก็ถือว่าขายดีเพราะว่าแจกก็แจกฟรีก็แจกดีเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับวันนี้
ก็สรุปแล้วก็คือทั้งขายทั้งแจกพอๆกัน
มันจะได้ล่มเลิกที่หลอกกิจการเนี่ย
แต่ผมบอกนะครับ ผมมีแค่ตัวเจ้าไม้นะครับ ผมลืมไป
อ๋อ
ผมต้องมีคิงคองนะครับ
เดี๋ยวจัดให้ครับต้อง
ผมต้องได้คิงคอง
นี่แหละ
จัดให้คนเมาซะหน่อย
นะ ไม่ได้ไม่ได้
คนมองว่ามีหัวใจสิ
คนเมาก็มีหัวใจ
เอาแล้ว ฟ้าประธานล่ะครับ
ครับ
วันนี้ขายเสื้อเป็นไงบ้างครับ
ขายดีมากเลยครับ
ขายดีมากนะ
ครับขายดี
น้ำเชื้อล่ะครับ เป็นไง
น้ำเชื้อก็พอได้แก้ขัดครับ
ครับผม <laughs> ฝากเป็นกำลังใจและดูแลนะครับ พี่น้องคนไหนต้องสนใจน้ำเชื้อไม่ว่าจะเป็น ของคิงคองนะครับนิลนีฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ฟ้าประธาน
ครับ
กำนันบินบรบือ
ครับ
ก็ติดต่อน้ำเชื้อนะครับ
แล้วก็ของแมนมณีวันด้วยนะครับ
ของแมนมณีวันน้ำเชื้อคนนะครับ ทับสดอย่างเดียวนะครับ
ครับสดอย่างเดียวไม่รีดน้ำเชื้อด้วยนะฮะน้ำเชื้อไม่มีรีด นะครับใครที่จะมองหาน้ำเชื้อไม่มีนะฮะต้องทับจริงอย่างเดียว
ครับครับจริงครับ
โอ้สวดบ่ครับ
ครับ ผมสด 30,000 บาทครับ
โอ้ยโอปานนั่นนะครับ
เราพัน
2,500กลับไปแล้วที่
โอ้ยเราขาโบกนึงครับ ไปพวกเราอย่าพูดมากออกรถได้
อ้าวไป
เออนะ